นิทานเรื่องไก่กับหมาจิ้งจอกในยามเย็นอันแจ่มใสวันหนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าลาโลกที่สวยงาม ผู้เฒ่าไก่แสนฉลาดตัวหนึ่งก็บินขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อเกาะคอน ก่อนจะพักกายหลับไหลมันตีปีก3 ครั้งและโก่งคอขันเสียงดัง ทว่ากำลังจะซุกหัวเข้าไปใต้ปีกนั่นเอง ดวงตาสุกใสของมันก็พลันสะดุดกับจมูกแหลมยาวของเจ้าหมาจิ้งจอกที่ยืนอยู่ข้างล่าง เจ้าได้ยินข่าวอันแสนวิเศษบ้างไหม หมาจิ้งจอกร่ำร้องด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นยินดี ข่าวอะไรกัน เจ้าไก่ถามเรียบๆทว่ากลับมีรางสังหรณ์ลึกๆอยู่ในใจก็อย่างที่รู้กันดีว่ามันกลัวหมาจิ้งจอกนักหนา พวกพ้องของเจ้ากับพวกพ้องของข้าแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นๆตกลงกันแล้วว่าจะลืมข้อแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์และจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติมีมิตรไมตรีต่อกันนับแต่นี้ตลอดไป ลองคิดดูสิ ข้าแทบจะรอโอบกอดเจ้าไม่ไหวแล้ว ลงมาเถิดเพื่อนรักเรามาฉลองช่วงเวลาอันน่ายินดีเช่นนี้กันเถอะ ยอดไปเลย เจ้าไก่พูด ข้ายินดีกับข่าวนี้จริงๆ ทว่ามันกลับพูดอย่างใจลอยพร้อมเขย่งปลายเท้าขึ้น ราวกับเพ่งมองบางสิ่งบางอย่างที่ไกลออกไป เจ้าเห็นอะไรเหรอ หมาจิ้งจอกถามด้วยความกังวลเล็กน้อย อ้าว ดูเหมือนจะมีหมาฝูงหนึ่งกำลังมาทางนี้ พวกมันจะต้องได้ยินข่าวดีนี้แล้วแน่ๆและ แต่หมาจิ้งจอกไม่อยู่รอฟังมันตั้งท่าโกยแนบรอเดี๋ยวสิ เจ้าไก่ร้อง เจ้าจะวิ่งหนีทำไมละ ตอนนี้พวกหมาก็เป็นเพื่อนของเจ้าแล้วนี่ ใช่แล้ว หมาจิ้งจอกตอบ แต่บางทีพวกมันอาจยังไม่ได้ยินข่าวก็เป็นได้ นอกจากนี้ข้ายังมีธุระสำคัญต้องทำ ข้าเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย เจ้าไก่ยิ้มพลางซุกหัวลงใต้ขนเพื่อเข้าสู่นิทราด้วยว่ามันหลอกศัตรูเจ้าเล่ห์ของมันได้เป็นผลสำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเจ้าเล่ห์มันโดนเล่ห์กลเข้าง่ายๆพุทธภาษิตอยู่ร่วมกับพวกพาลนำทุกข์มาให้เสมอไปเหมือนอยู่ร่วมกับศัตรู